ตู่ซ่าพาแซบสวัสดีค่ะ
ครับ
นี่เลย วันนี้
นี่อะไรอ่ะ
ยำวุ้นเส้นโบราณนะคะเพื่อนๆลองชิมลองชิม
น่ากินว่ะ เห็นพริกแล้ว สุดยอดเลย
อันนี้กระเทียมโทน
อ่า
ดองนะคะโรยไปเลย
เออเก๋
อ่ะพร้อมยัง
ลุย
อ่ะลุยสิครับ
นี่นะฮะ
ยำวุ้นเส้นโบราณ อืม
นี่ครับ กระเทียมโทน
อืม กระเทียมโทนนะคะ
อร่อย หมูยอครับ
มีกุ้งแห้งมีหมูสับ มีถั่วลิสง
อืม
มีหอมเจียวกระเทียมเจียว
นี่ฮะ
แล้วเขาใช้มะนาวสดด้วยมะนาวแท้
นี่ฮะ นี่เครื่องแน่นๆเลยครับเครื่องแน่นๆเลย
ว้าว
อืม
รสชาติจะออกแบบเปรี้ยวหวานหน่อยๆ
อร่อยครับ นี่ฮะ
กินกระเทียมดองเกลือโทนอืม
นี่ เครื่องแน่นๆเครื่องแน่นๆ อืม ชื่นใจเนาะ อร่อยอ่ะ
ยำเส้นโบราณ คิดสูตรเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
อืม มาครับ นี่ครับพริก
อืม
อืม อืมอร่อยจริง พริกดำด้วยอร่อยว่ะ นี่ครับ
กุ้งเหรอ
กุ้งดำปึ๊ดเลย อืมอร่อยมาก นี่ฮะดูเครื่องเขาฮะ มีถั่วหมูสับ กุ้งแห้ง อืม อร่อยเนาะ อร่อยมาก
ฉ่ำ หอมกุ้งแห้ง
ใช่ครับ นี่ครับ หมูยอ
นัวมาก
พริกตามมาครับ อร่อย
นัว กลมกล่อมอ่ะ อืม เค็มโทนอยู่ล่าง
อืม มาครับ
มีความหอม เขาเรียกอะไร กุ้งแห้ง
อืม
หมูสับแล้วก็ถั่วคั่ว
นี่ครับเครื่องเราครับ
ปลาขี้นก
อื้อหือ
อืม
กรอบเนาะ นี่ฮะ
น้ำแตกเหรอ
แน่นๆไปเลย อืม พริกตามพริกตาม พริกครับพริกตามครับ อร่อยมากเนาะ นี่ครับ
กุ้งแห้ง
ทำโตๆไปเลย
เก๋ๆยัด
อื้อหือ
เคี้ยวไม่ทัน
เอาเรียกว่าอะไรตบมือ นึกว่าเรียก
อร่อย
นึกว่าเรียกเด็ก
เรียกบ่อยเหรอ
เด็กเช็คเบน ม
สำหรับวันนี้เมนู ยำวุ้นเส้นโบราณนะคะเพื่อนๆ
ครับ
แซ่บมาก
แซ่บจริงครับ
อร่อยนัวสุดๆรสชาติกลมกล่อมแบบ มีเปรี้ยวมีเค็มมีเผ็ด มีหวาน
เนาะ
กลมกล่อมเลยอะ
อร่อย ใช่
กินกับผักดิบนะหืมผักกาดแก้วเนี่ยกรอบอร่อยกินกับมะระอีก
ยิ่งพริกพริกกรอบอะเนาะ
อืม
เข้ากัน
นัวเวอร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตู่ซ่าพาแซบด้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ